ถาดปูพื้นรถยนต์จาก Cosmo จำนวน 5 ชิ้น 5 ชิ้นนี้นะครับ 1,990 บาทครับ และยังมีสายฉีดน้ำที่ยืดหดได้ระหว่างการใช้งานอีก 1 เส้น 490 บาทด้วย ยังไม่พอครับ ยังมีเครื่องดูดฝุ่นเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายภายในรถอีก 490 บาทด้วยนะครับ และยังมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์อีก 1 ชุด 5 ผืนมูลค่า 500 บาท และยังมาพร้อมกับไม้หรือแปรงทำความสะอาดรถของคุณผู้ชมนะครับ อีก 1 ชิ้น 390 บาทด้วย ทั้งหมดนี้จากราคาเต็มปกตินะครับ 3,860 บาท วันนี้เลยจัดราคาเบาๆ เหลือเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น
02-113-5555 โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564